บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาเราะซูลิลลาห์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ และความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบ กับท่านพี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ในช่วงเวลาวิกฤตโรคระบาด นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้น ได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ อย่าไปในสถานในสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการระบาดขึ้นมากกว่านี้ ท่านพี่น้องครับวันนี้ผมมีสาระ ที่น่ารู้มาฝาก อัลกุรอานนั้น เป็นคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นดำรัสของพระองค์ ในกุรอานนั้น มีเรื่องราวมากมาย ที่ท้าทาย ให้ ผู้ที่เป็นนักคิดนักวิชาการได้ค้นคว้าหาความจริง สิ่งหนึ่งที่จะขอนำมากล่าวในวันนี้ก็คือ อายะกุรอานเราสังเกตไหมครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ตรัสเสมอว่า พวกเขามีหัวใจแต่ไม่ได้คิดมีหัวใจแต่ไม่ได้ทำความเข้าใจ ซึ่งมัน ย้อนแย้ง กับความเข้าใจและความรู้ของมนุษย์ของชาวโลก คือเราทุกคนนะคิดกันว่า สมองนี่คือศูนย์บัญชาการใหญ่ของร่างกาย รับข้อมูลจากภายนอก แล้วมาวิเคราะห์ หา ความจริงหาประเด็นแล้วก็ยังเป็นศูนย์บัญชาการ ที่จะสั่งการให้ร่างกายเรานั้นได้ปฏิบัติโน่นปฏิบัตินี้ได้อย่างสะดวก แต่เพราะเหตุใดในอัลกุรอานถึงได้บอกว่า พวกเจ้ามีหัวใจแต่ไม่ทำความเข้าใจ มีหัวใจแต่ไม่ได้คิด ทั้งทั้งที่ ความเชื่อของพวกเรานั้นเชื่อว่า สมองคือ ศูนย์รวมที่จะใช้ความคิดใช้ความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้เป็นความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน และก็ท้าทายนักวิชาการได้พิสูจน์ความจริงว่าเพราะเหตุใด อัลลอฮฺตะอาลาทรงจึงจึงจึงทรงกล่าวเช่นนั้น แต่ก็น่าเสียดายครับที่นักวิชาการที่พิสูจน์ ทางด้านวิชาการให้เราเห็นชัดนั้น เป็นกลุ่มชนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิม เป็นกลุ่มชนที่เขา เอ่อ ศึกษาหาความรู้ความเข้าใจ ในในอัลกุรอาน และเขาก็บอกว่ามันมีสิ่งอะไรที่ทำให้ พระผู้เป็นเจ้านั้น ได้กล่าวว่าหัวใจเป็นศูนย์ ที่จะรับข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจแทนที่จะบอกว่า สมองคนเรา ท่านพี่น้องครับ ในปีคริสตศักราชที่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีคณะนักวิชาการคณะนักค้นคว้ากลุ่มหนึ่ง ซึ่ง นำโดยดอกเตอร์แอนดรูว์อาร์โน ซึ่งเป็นชาวแคนาดา นะครับคนคนนี้เริ่มแรกเขาไม่ใช่เป็นมุสลิม แต่ต่อมาหลังจากที่เขาพิสูจน์ได้ชัดเจนแล้ว เขารู้ว่าอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระผู้ทรงสร้างจริงๆเสร็จแล้ว ทั้งเขาและก็ทั้งคณะของเขานั้นได้รับอิสลาม อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องครับ สิ่งที่เขาได้พิสูจน์ก็คือว่า เขาบอกว่าใน สมองนั้น ในหัวใจนั้น เมื่อผ่ามาแล้วเนี่ยนะครับ จุดศูนย์กลางของหัวใจเนี่ยมันมีเซลล์สมองอยู่ประมาณ สี่หมื่น เซลล์ด้วยกัน ซึ่งมากกว่าเซลล์สมองเซลล์สมองที่มีอยู่ในสมองเนี่ย ถึงร้อยเท่า แปลกนะครับ เขาบอกว่าหัวใจนั้นมีหน้าที่ที่จะรับข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจและก็ส่งข้อมูลนี้ไปให้กับสมอง แล้วก็ให้สมองนั้นได้บัญชาได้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 รับช่วงอีกทีหนึ่ง ก็แปลว่า แหล่งบัญชาการที่แท้จริงนั้นมันไม่ใช่สมอง แต่มันเป็นหัวใจ เดี๋ยวนั้นเขาบอกว่าเขาหยิบยกเอาอายะกุรอานในซูเราะห์อัลฮัจญ์ ที่บอกว่า ฟะลัมยะซีรูฟิลอัรฎิ ฟะตะกูนุละฮุมกุลูบุนยะอกิลูนบิฮา เอาอาซานุยัสมะอูนบิฮา ฟะอินนะฮาลาตะมัลอับซาร วะลากินตะมัลกุลูบอัลลตีฟิศสุดูร ในอายะนี้ ได้มีความหมายบ่งบอกชัดเจนว่าหัวใจนั้น คือแหล่ง แห่งความรู้แหล่งรวบรวมข้อมูลซึ่งมีความหมายบอกว่า พวกเจ้าไม่ได้ท่องไปยังแผ่นดินดอกหรือ เพื่อใช้หัวใจที่มีอยู่ของพวกเขานั้นโดยพิจารณา หรือมีหูเพื่อสดับฟัง เพราะแท้จริง การมองด้วยตานั้น การการมองด้วยตานั้นมิได้บอดแต่หัวใจที่อยู่ในทรวงอกต่างหากที่มันบอด เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่ท้าทายความรู้ความสามารถของนักวิชาการที่บอกว่าเพราะเหตุใดเนี่ย อัลลอฮฺท่านได้บอกว่าหัวใจ เป็นศูนย์กลางรับข้อมูล จากภายนอกเข้ามาแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็วิเคราะห์ จึงส่งคำสั่งอันนี้ส่งข้อมูลนี้ไปยังสมองอีกทีหนึ่ง ในอีกอายะหนึ่งนะครับใน ซูเราะห์ อัลอาราฟ อัลลอฮฺทรงตรัสบอกว่าวะละกัดซะรอนาลิญะฮันนัมมะกะซีรันมินัลญินวัลอินซ ละฮุมกุลูบุนลายัฟกะฮูนะบิฮา วะละฮุมอะยุนุนลายุบซิรูนะบิฮา วะละฮุมอาซานุนลายัสมะอูนะบิฮา อุลาอิกะกัลอันอามบัลฮุมอะฎัลลุอุลาอิกะฮุมุลฆาฟิลูน อันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกัน อัลลอฮ์บอกว่า และแน่นอน เราได้บังเกิดสำหรับ ยินนะครับ นะครับ บัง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 เกิดยะฮันนัมก็คือนรก มากมายจากยินและก็มนุษย์ก็คือให้ ยินและมนุษย์นั้น เป็น ที่พำนัก ที่อยู่ในนรกในยะฮันนัม มนุษย์และยินประเภทไหนล่ะครับละฮุมกุลูบุนลายัฟกะฮูนะบิฮา ยินและมนุษย์ที่มีหัวใจ ที่ไม่ทำความเข้าใจด้วยกับหัวใจ วะลุมอะยุนลายุบซรุนบิฮาแล้วก็มีตาที่ไม่ใช้ที่ไม่ใช้มองมองดู สิ่งที่เป็นหลักการต่างๆวะลุมอาซานุลายุบซิลายัสมาอูนะบิฮา แล้วก็มีหูที่ไม่ไปสดับรับฟังสิ่งที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ อุไลกะกัลอันอาม พวกเหล่านี้แหละ มีสภาพคล้ายคลึงกับ ปศุสัตว์ บัลฮุมอะฎอล แต่ว่าหลงทางยิ่งกว่าปศุสัตว์ที่มันไร้ปัญญาไร้สมอง อุไลกุมุลกอฟิลูนพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ หลงลืม นะครับเผลอเรอ ท่านพี่น้องครับ อายะนี้ก็อีกอายะหนึ่งเหมือนกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเน้นให้เรารู้ว่า สิ่งที่ เราจะใช้ทำความเข้าใจหลักการต่างๆนั้นมันไม่ใช่สมองแต่มันเป็นหัวใจ นะครับ เพราะว่าอัลลอฮฺทรงตรัสไว้ในในที่นี้บอกว่าอัลลอฮฺทรงได้นำเอายินและก็มนุษย์เนี่ย ไป พำนักอยู่ในยะฮันนัม ยินและมนุษย์ประเภทที่มีหัวใจแต่ไม่ทำความเข้าใจ ปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อในการที่จะเรียนรู้เนี่ยมากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการออกบรรยาย หรือว่าการแพร่ ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือทางทีวีทางวิทยุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมากมาย เพราะฉะนั้น บุคคลที่รับฟังรับข้อมูลนี้มีหน้าที่ใช้หัวใจ ทำความเข้าใจสิ่งที่ได้รับ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าใช้สมอง แต่อัลลอฮ์บอกว่าใช้หัวใจ นะครับที่จะให้ไปทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้ฟังได้ยิน นะครับ เสร็จแล้ว สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ทรงประณามมันเกิดขึ้นในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่บอกว่า ซุมมะกะซุมมะกะซัตกุลูบุฮุมบุกุมมินบะดิซาลิกะฟะฮิยะกัลฮิยาระเอาอะชัดดุกอสวะ หลังจากนั้นหัวใจของพวกเขาก็จะแข็งกระด้าง ประดุจหิน หรือแข็งกระด้างยิ่งกว่าหิน เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนที่หัวมีหัวใจแล้วไม่ใช้ทำความเข้าใจในหลักการในข้อมูล อัลลอฮ์เปรียบเทียบเหมือนกับหิน หินมันไม่มีชีวิต มันไม่ได้มีวิญญาณมันอยู่เฉยๆแข็งกระด้าง เราถึงเราเคยเปรียบเทียบกับคนที่มีจิตใจที่ไม่ ปราณี เมตตาปราณีเนี่ยเราบอกว่าคนคนนั้นมีจิตใจแข็งเหมือนหิน นะครับ เราจะพบว่าในกุรอานนั้นไม่มีเลยแม้แต่อายะเดียว ที่จะบอกว่าให้เราใช้สมองในการทำความเข้าใจ หรือว่าใช้สมองในการรับรู้ข้อมูลต่างๆแต่ว่าถ้าหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำความเข้าใจข้อมูลนั้น อัลลอฮ์ใช้ คำว่ากุลูบคือหัวใจ หัวใจคือคืออวัยวะที่เราสามารถใช้เป็นสื่อในการรับรู้รับความเข้าใจได้ อีกประการหนึ่งนะครับ อัลลอฮ์ทรงตรัสเอาไว้นี่มากมายเหลือเกินแหละนะครับในในในซูเราะห์อาลอิมรอน วะลายักตริยัลลอฮุมาฟีซุดูริกุม วะลยุมฮิศมาฟีกุลูบิกุม วัลลอฮุอะลีมุนบิซาติสซุดูร และเพื่อพระองค์ อัลลอฮ์จะได้ทรงทดสอบสิ่งที่อยู่ในหัวอกหัวใจเขา อกคือหัวใจ ของพวกเขาของพระเจ้า และพระองค์อัลลอฮ์ คือผู้ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ในหัวอก ก็คือหัวใจ ท่านพี่น้องครับ เมื่อก่อนเรา มีความรู้บอกว่าหัวใจคืออวัยวะที่ทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตอย่างเดียว ให้ไปเลี้ยงร่างกาย แต่ว่า อัลลอฮ์ บอกว่าหัวใจนั้นคือ อุปกรณ์เครื่องมือของร่างกายเราเพื่อที่จะใช้ทำความเข้าใจ สิ่งที่เราได้รับรู้จากข้อมูลต่างๆนี่แหละครับคือความท้าทายที่เกิดขึ้น ท้าทายใครครับ ท้าทายนักวิชาการท้าทายนักค้นคว้า จนกระทั่ง มีนักค้นคว้า ที่เขาเรียนรู้อัลกุรอานและเขาก็ไม่ใช่มุสลิม เขาก็ไปพบว่าหลังจากที่เอาหัวใจมาผ่าแล้วเนี่ย ในจุดศูนย์กลางของหัวใจเนี่ยมันมีเซลล์ เซลล์สมอง ซึ่งมีจำนวนมากกว่าที่อยู่ในสมองเราจริงๆเนี่ย ถึงร้อยเท่าด้วยกัน ด้วยเหตุนี้แหละ อัลเลาะห์ตะอาลาจึงจึงทรงให้หัวใจเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือในการรับรู้ข้อมูลและทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้น คนที่มองไม่เห็นคนที่ ฟังไม่ได้ยินอัลเลาะห์เปรียบเทียบว่าเขาเป็นคนที่ใจบอด ใจไม่เข้าใจใจเขาไม่ได้รับรู้อะไรเลยอยู่เฉยๆนะครับ นี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงทรงแจ้งกับเรา อีกอายะหนึ่งครับอัลเลาะห์ตะอาลาทรงบอกว่าวะตะบะอัลลอฮุอะลากุลูบิฮิมฟะฮุมลายะยะละมูน อันนี้เราเคยชินกันแล้วใน ซูเราะห์อัตเตาบะห์ อัลลอฮ์บอกว่าและพวกอัลลอฮ์ก็ทรงประทับตาลงบนหัวใจของพวกเขาและพวกเขาก็ไม่รับรู้ ประทับตาลงบนหัวใจ ก็หมายความถึงว่าปิดหัวใจเขา คราวนี้บางคนบอกว่าอัลลอฮ์ปิดหัวใจแล้วอัลลอฮ์จะลงโทษเราอัลลอฮ์ก็เป็นผู้ที่รอเลม ไม่ใช่ นะครับ คำว่าปิดหัวใจหมายความถึงว่าไอ้คนใดก็ตามที่เขาไม่ต้องการที่รับรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ย อัลลอฮ์ก็เลยปิดหัวใจเขาซะเลย จะได้ไม่ต้องรับรู้เลย ทำไมถึงปิดหัวใจทำไมไม่ปิดสมองไม่ปิดตาไม่ปิดหู เพราะเนื่องจากว่าหัวใจนั้น เป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของร่างกายมนุษย์ เพื่อรับข้อมูลทางวิชาการเพื่อรับรู้สิ่งที่เป็นข้อมูลต่างๆแล้วก็นำมาวิเคราะห์ ว่ามันถูกต้องหรือมันไม่ถูกต้อง หลังจากวิเคราะห์แล้วก็ส่งคำสั่งนี้ไปยังสมองสมองก็มีหน้าที่ ส่งคำสั่งไปยังอวัยวะทุกส่วนของร่างกายให้ทำนู่นทำนี่ตามคำสั่งของหัวใจ ท่านพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน ซึ่งมันไม่เคยมีการการเสื่อมคลายเลยมันยิ่งจะมี การท้าทายนักวิชาการผู้ที่รู้เนี่ยเข้ามา ศึกษาเข้ามาพิสูจน์ความจริงที่ว่าอัลลอฮ์ว่าเช่นนี้ มันคืออะไร เพราะฉะนั้นใน ในการลงโทษนั้น ใน ในการลงโทษนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ว่าอัลลอฮ์เอา อะไรครับนาเซียคือกระหม่อม จะจิกกระหม่อมมาลงโทษในซูเราะห์ อัลอาลักที่บอกว่ากัลลาละอิลลัมยันตะยันตะฮินัสฟะอัมบินนาเซีย หากเขาไม่หยุด นะครับหมายถึงไม่หยุดการฝ่าฝืน เราจะจิกที่กระหม่อมของเขา อย่างแน่นอนขม่อมที่โกหกที่ประพฤติชั่ว ตรงนี้มีข้อคิดนิดหนึ่งนักวิชาการดอกเตอร์แอนดรูก็บอกเหมือนกัน เขาบอกว่า สิ่งที่ หัวใจไม่ได้สั่งไปหาสมองแต่สมองทำ เป็นสิ่งที่ ไม่จริง หมายความว่า สิ่งที่เราทำไปโดยที่หัวใจไม่ได้สั่ง นะครับมักจะเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับจิตใจ เราเคยพูดบอกว่า หัวใจไม่ตรงกัน ไม่หมายความถึงว่า ทำอะไรเนี่ยไม่ตรงกับจิตใจคิดคล้ายๆอย่างนั้น เราว่ากันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่หัวใจสั่งมาหัวยังยังสมองเนี่ย ทุกสิ่งเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นเกิดขึ้นจากสมองที่สั่งการเองโดยไม่รับคำสั่งจากหัวใจ เออแปลก แปลกมากก็เห็นนี่แหละ การลงโทษในในวันกิยามะฮ์นั้นอัลลอฮ์จะทรง จิกขม่อม นะครับเอามาลงโทษ ก็แปลว่าขม่อมนั้นได้ปฏิบัติได้สั่งการปฏิบัติโดยไม่ได้รับคำสั่งจากหัวใจ พวกมุนาฟิกีนพวกที่เราเราเราว่าเป็นเป็นเป็นบุคคลที่หน้าไวหลังหลอกนั้น เป็นบุคคลที่พูดอย่าง จิตใจอย่าง ก็เหมือนกันเขาพูดไปในสิ่งที่หัวใจไม่ได้สั่ง เขาจึงเป็น กลุ่มของคนที่อิสลามเรียกว่าอัลมุนาฟิกีนก็คือหน้าไวหลังหลอก ในอายะห์ที่บอกว่ายายาอัยฮะรอซูลลายะฮซุนกัลลซีนะยุซาริอูนฟิลกุฟริ อินนัลลซีนะกาลูอามันนาบิอัฟวาฮิฮิม รอซูล อย่าเจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจ กับกลุ่มกลุ่มชนที่ เร่งรีบไปสู่การปฏิเสธ จากบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอามันนาศรัทธาแล้ว ยัฟวาฮิฮิมด้วยด้วยด้วยแต่เพียงวาจา วะลัมยุมินกูลูบูฮุม แต่ว่าหัวใจนั้นหาศรัทธาไม่ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นข้อแตกต่างเป็นความละเอียดอ่อนที่เกิดขึ้น แต่น่าเสียดายที่ว่าคนที่ค้นพบ ศาสตร์อย่างนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่ใช่เป็นมุสลิม แต่เราได้ประโยชน์จากคนคนนั้น และพวกเขาเมื่อค้นพบแล้วเขาศรัทธาเลยว่านี่แหละคืออิสลามคัมภีร์จากจากจากอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เพราะว่าถ้าไม่เป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่เป็นข้อมูลเนี่ยก็คงจะ ยอมรับไม่ได้ ท่านพี่น้องครับ นี่คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับที่ได้จาก จากโลกภายนอก นะครับมุสลิมนั้น ไม่แต่เพียงว่าเขาจะต้องมาเรียนรู้โลกภายในอย่างเดียวก็ต้องรอบรู้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นการ แสวงหาวิชาความรู้นั้นมันเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติใครก็ตามที่แสวงหาแล้วก็เขาก็จะพบ นะครับเพราะฉะนั้น มีสักกี่มากน้อยที่เป็นกลุ่มชนมุสลิมที่เป็นผู้รู้ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างละเอียด ไม่ค่อยมีนะครับ นอกจาก บุคคลที่เป็นคนต่างศาสนิกเริ่มจากบุคคลบุคคลต่างศาสนิกและเขาก็เรียนรู้มารู้แล้วเขาก็ศรัทธาอย่างแท้จริงเป็นความศรัทธาที่เกิดขึ้นจากจิตใจอย่างแท้จริง จำไว้นะครับว่าพวกมุนาฟิกีนั้น เขากล่าวด้วยวาจาโดยที่ ไม่ได้มีข้อมูลในหัวใจ ตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่ท้าทายความรู้ความสามารถของนักวิเคราะห์เป็นอย่างสูงก็ขอฝากเป็นข้อคิดเอาไว้ในช่วงท้ายนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ แล้วโอกาสหน้าคงจะมีเรื่องราวที่เป็นเกร็ดความรู้ที่ดีๆมีประโยชน์ มาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านรับความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจาก โรคระบาดที่กำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฮัลโหลครับ